สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธ 5.0 นะครับ ตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ2ตัวครับ เป็นของคุณ ชัยสิทธิ์นะครับ แล้วก็คุณ นิวัฒน์นะครับ2ตัวครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งครับ 2,600 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่ง เป็นงานหนังนะครับ ตัวนี้เลือกโทนสีได้ครับ ตามใจลูกค้าเลยครับ ก็สำหรับในส่วนของ ขยายนะครับ เป็น ขยายบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.0 นะครับ ก็สามารถ รองรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ว่าเป็น USB นะครับ AUX นะครับ แล้วก็เป็น สัญญาณวิทยุ คลื่น FM นะครับ ว่าเป็น Memory Card ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังครับ ต่อมานะครับก็จะมีวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้เช็คสถานะแบตนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ ปิดเปิดนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ครับ ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ 0.8 แอมป์นะครับ แล้วก็ ดอกลำโพงนะครับ จะเป็น ดอกลำโพง full range นะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ 1 คู่นะครับ แล้วก็แหลม 4 นิ้ว 1 คู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีไหน แบบไหนนะครับ ถ้าเรามีเราก็จัดให้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผ้ายืดก็ได้นะครับทำให้ได้ครับ สีจะมีสีดำสีชมพูเขียวขาวอะไรก็มีหมดครับ ครับ ก็จะมีหูหิ้วครับ หูหิ้วอย่างดีครับ หนา หูหิ้วเย็บนะครับ ตัวนี้มาตรฐานครับ ด้านล่างก็จะมี กันกระแทกนะครับ เป็น ที่รองนะครับ ครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็รีบสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่ ขยับขึ้นนะครับ แต่ว่า วัสดุที่ใช้นะครับ ก็ตอนนี้ราคาเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของก็เริ่มแพงขึ้นนะครับ แต่ว่า ราคาตู้ก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับ 2,600 บาทครับ ตัวนี้รวมส่งครับ ก็มาลองฟังเสียงดูครับ ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ได้นะครับ 2 ช่องครับ ก็จะมี volume ไมค์นะครับ 2 ตัว ควบคุมด้วย volume ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแค่เป็นตัวปรับ
Amo na tirada da.
อันนี้เฉยๆครับ
Tirahin.
ปรับ Echo แล้วก็ปรับ volume ไมค์เฉยๆแต่ว่าตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ควบคุมเสียงทั้งหมด จะมีเสียงแหลมเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ปรับได้ทั้งหมดนะครับ ปรับเสียงใสเสียงแหลม ได้หมดเสียงเบสครับ ลองฟังเสียงดูครับ
Anong ginatanga nyo? Dakiran! Abaw!
Basta Naive, the best.
Anong ginatanga nyo? Dakiran! Abaw!
ตัวนี้เปิดแค่ ประมาณ 11 โมงนะครับ วอลลุ่มก็ยังเร่งได้อีกเยอะครับ ตัวนี้เปิดแค่ประมาณ 11 โมง
Okay ka lang, Noy?
Sakit-sakit ba?
Should be played at high volume, preferably in a residential area.
Ikaw ay nakikinig sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานของตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ DC นะครับสวิตช์ DC ก็คือ เพื่อนๆจะใช้เปิดผ่านแบตนะครับก็ใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ เป็นไฟ AC นะครับ220นะครับ นี่ก็เสียบ ปลั๊กเข้าไปตรงรูนี้เลยนะครับ แล้วก็สวิตช์นี้ก็ไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์นี้แทนนะครับเนี่ยสวิตช์ power เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ หรือว่าจะเปิดพร้อมกันทั้ง2ตัวก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับเปิดพร้อมกันเลยก็ได้ครับทั้ง2ตัวครับไม่มีผลอะไรครับ ส่วนการชาร์จแบตนะครับตัวนี้จะมี switching ฝังไว้ในตัวนะครับเป็น switching ชาร์จแบตขนาด12โวลต์นะครับ10แอมป์นะครับ1ตัวอยู่ข้างในนะครับ ก็วิธีชาร์จแบตนะครับก็ง่ายๆครับ
สงกรานต์เนี้ยต้องได้สาดน้ำ
เพื่อนๆก็ ใช้ สายปลั๊กตัวนี้นะครับเสียบ
น้ำตา
ปลั๊ก AC นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ
วันเที่ยวแห่งชาติวันนี้ต้องออกไปสาดความสุขพร้อมการลดสูงสุด
แล้วก็เสียบกับไฟบ้านเรานะครับ ไฟ220นะครับมันก็จะชาร์จแบตในตัวนะครับตัวนี้
95% เครื่องบินที่พักและกิจกรรมจองเลย
ไม่ต้องถอดแบตออกมาชาร์จนะครับ ครับก็จะมีตัวบอกสถานะแบตนะครับถ้ามันเต็มมันก็จะขึ้นเต็มนะครับ
ให้วันของคุณสดชื่น
ครับก็ประมาณนี้ครับ
เจอสิ่งดีได้ทุกวัน
ใช้งานง่ายครับตัวนี้
จัดเต็มความสดชื่น
ลองคาราโอเกะได้ครับ เสียบไมค์ได้2ช่อง ก็สำหรับท่านใดที่ ชอบนะครับ ราคาประหยัดครับแนะนำชุดนี้นะครับ ชุดนี้ตอบโจทย์ท่านได้ดีเลยครับ สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการรายละเอียดก็แนะนำนะครับให้เล่นชุดเป็นขยายพวก ZK อะไรพวกนี้นะครับ จะให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่าแต่ว่า เรื่อง ต้นทุนนะครับก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็หลายพันนะครับ ถ้าตู้ประมาณนี้นะครับ ฟุตคูณฟุตก็ประมาณ อย่างต่ำก็ประมาณ 4-5 พันนะครับ อันนี้ขั้นต่ำนะครับประมาณ 4-5 พัน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 7,000 8,000 ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เอานะครับงบน้อยก็ดังได้ครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับชุดนี้ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามโดยตรงนะครับก็ถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 095 010 6877 095 010 6877 ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลามารับชมคลิปวิดีโอจากต้นจนจบครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ